สึนามิประเทศไทยมีผู้เสียชีวิต 5,400 คน บาดเจ็บ 8,000 คน และสูญหายอีกจำนวนมาก เด็กหลายร้อยคนกลายเป็นเด็กกำพร้าในทันที วัลภา แซ่โล่ อดีตเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์ New Life Foundation Projects ทำหน้าที่ดูแลเด็กกำพร้าจากเหตุการณ์สึนามิจำนวน 30 คนในจังหวัดภูเก็ต เมื่อเวลาผ่านไปและสถานการณ์คลี่คลายลงแล้ว สถานสงเคราะห์ต้องปิดตัวลง แต่ยังเหลือเด็กอีก 11 คนไม่มีที่ไป ป้าวัลภาของเด็กๆ จึงตัดสินใจนำเด็กมาเลี้ยงที่บ้านโดยตนเองตามลำพัง เด็กทุกคนได้รับการดูแลตั้งแต่เสื้อผ้า อาหาร ค่าเทอม และเงินไปโรงเรียน นับตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงระดับอุดมศึกษาปี 2 และยังคงส่งต่อจนจบปริญญาตรี ป้าวัลภาใช้1สมอง2มือและ1หัวใจ ดูแลเด็กๆและตนเอง ด้วยรายได้จากการขายอาหารในตลาดนัดหลายแห่งเวียนไปในแต่ละวัน เช่น ที่ตลาดจีน ตลาดท้ายรถนาคา ตลาดนัดดาวอังคารหน้าโฮมโปรฉลอง ตลาด100 เมตรหน้าโฮมโปรถลาง
สถานสงเคราะห์ปิดแล้วจริงแต่เราเลี้ยงแล้วเราทำไม่ได้ไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหนอ่ะ เรารักแล้วเราเปลี่ยนไม่เป็นแล้วอะไปอย่างอื่นมีอะไรเราก็กินด้วยกันอดก็อดด้วยกัน
นอกจากข้าวขาหมูรสเด็ดแล้ว ยังมีเมนูเด็ดคือหมูฮ้อง แกงพริก จึงเป็นรายได้หลักของการเลี้ยงดูเด็กๆ ให้ได้เรียนหนังสือ และมีกินมีใช้มาตลอด 19 ปี ปัจจุบันเด็กๆโตขึ้น สามารถช่วยป้าวัลภาด้วยการช่วยทำอาหาร และช่วยขายอาหาร เป็นการตอบแทนบุญคุณ ป้าวัลภาได้เข้ามาใช้บริการเงินกองทุน จากกองทุนผู้สูงอายุกระทรวงพม.ในการนำเงินไปเป็นทุนหมุนเวียนใช้จ่าย และนับเป็นลูกค้าชั้นดีของกองทุนที่ไม่เคยติดค้างการผ่อนชำระ
ทำจนถึงที่สุดยังไม่รู้ว่ากำลังได้แค่ไหนแต่ตอนนี้ป้าหลับไม่ได้เลย หลับไม่ได้เลยสมองคิดแต่เรื่องจะต้องจ่ายค่าเทอมทำยังไงจะได้ค่าเสื้อผ้าไปโรงเรียนแต่ละคนเหลืองหมดแล้ว ป้ากลัวว่าวันไหนที่ป้าล้มไปพวกเขาจะทำยังไง
ยายไม่เลี้ยงหนูหนูก็ไม่รู้หนูจะอยู่ไหนนะ
ยาย อดทนยายไม่เคยบ่นเลยครับ
จะดูแลยายค่ะ
ขอบคุณที่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กเลย ขอบคุณที่ให้หนูมีวันนี้ รักมากเลยค่ะ
การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้อื่นให้ดีขึ้นได้ วัลภา แซ่โล่ ผู้เสียสละเพื่อสังคม